สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องไอติมแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาคาดโคนให้กับทุเรียนหรือว่าเขาจะได้สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ไม่ได้ให้น้ำมาประมาณ3 วันนะคะ เนี่ยแห้งแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวเรา จะมาคาดโคนออกเพื่อว่า ตอนนี้ ก็คือเหมือนเรากักน้ำไว้อีกค่ะอยากได้ดอกมาเลยเนาะ เนี่ยคาดออก อุ้ย คาดยากสักหน่อยเพราะว่ามันมีหญ้า นี่กำลังออก เนี่ย เป็นตาดอกนะคะ แต่ถ้าให้น้ำขึ้นไปนี่อาจจะเป็นแขนงได้นะคะ เพราะเป็นทุเรียนยังเล็กอยู่เนาะ รอดูทุกคน นี่เราก็มาคาดโคนเพราะว่า ทุเรียนเรา สะสม พวกใบมงใบไม้ไว้เยอะนะทุกคน ทางล่างเขาก็ไม่แห้งนะคะ ทาง โคนเขาไม่แห้งและคำนี้ก็จะทำให้ทุเรียนของเรา เป็นรากเน่าโคนเน่านะคะ เป็นเกิดเชื้อรานะคะ ทุกคน ถ้าเราคาดให้ทุเรียนเรา เกลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่มี หนอนหรือว่าแมลงหรือว่าเชื้อรา เพราะว่าเขาให้น้ำไปเขาก็แห้ง เขาจะไม่มีสะสมพวกเชื้อราไว้นะคะ ทุกคน ก็จะทำให้ทุเรียนเรา เกิดการแบบ รากเน่าโคนเน่ายากสักหน่อยนะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง มียาป้องกันนะคะ ทุกคนเนาะ เราจะมียา ยังไง มารักษา เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะ มียาตัวไหน จะลงไว้ในลิงก์หรือว่าในคลิปใต้คลิปนะทุกคน กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลง ที่1 ไร่กับ1 งานนะคะ ทุกคน เป็นแปลง1 ไร่กับ1 งานของเรา ที่ ปีนี้เราคาดว่าเราจะเอาลูกประมาณ10 ลูก แต่ตอนนี้ก็ยังไร้วี่แววค่ะ ยังไม่เห็นแม้ตั้งแต่ จะออกมาเป็นนั่นให้เรา แต่ค่าออกมาเป็นตาปูหรือตาปลาออกมาเป็น มะเขือพวงหรือยังไง เราก็ยังไม่มั่นใจหรอกว่าเขาจะติดลูกไหมคะ เพราะว่าเหมือนว่าอายุเขายังเล็กและอีกอย่างหนึ่ง เราไม่ได้สะสมอาหารเขาแบบ เต็มที่เนื่องจากว่าเราทำไม่ค่อยทันนะทุกคน นี่ ปกติขนาดคนที่เขาทำเก่งๆนะคะ ต้นเท่านี้เขาก็เป็นลูกแล้วค่ะ3 ปีนะคะ อันนี้เราก็ ถือว่าก็ทำได้แต่เราจะช้าหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ ต้นทุเรียนกำลังเติบโตค่ะทุกคน ก็ ให้น้ำช่วงนี้ก็ ยังมีการแบบกักน้ำอยู่ค่ะ ก็เราจะให้โคนของเรานี่แห้งนะคะ เราไม่อยากให้เขาแฉะเนาะ อย่างหนึ่งเราก็ยังเหมือน แบบกักน้ำอยู่ เราอยากจะให้เขาติดดอกออกผล ก็ยัง ต้องกักน้ำอยู่ 3 วันหรือ 4 วันให้ทีหนึ่ง แต่ให้ได้ไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเขาแตกใบออกมาเมื่อไหร่เราก็ส่งเสริมเขาต่อไป เนาะบำรุงเขาต่อไปค่ะทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของใครของมันนะคะทุกคน อันนี้เป็นแปลง1 ไร่กับ1 งานที่เราปลูกไว้ที่130ต้น ปลูกขึ้นได้ไงเดี๋ยวคุณพี่ ก็เราตีเอา เนี่ยค่ะ เราปลูกโคกหนึ่งหรือว่าเปาหนึ่งสองต้นเราก็ตีเอาเป็นต้นนับมาเป็นต้นนะคะ เราก็ปลูก5 คูณ 5 คูณ 8ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะพี่มีที่มีน้อยก็ต้องใส่เยอะ ก็มาคาดโคนออกค่ะทุกคนจะได้สังเคราะห์แสงลงง่ายนะ เวลาให้ปุ๋ยหรือว่า ให้ น้ำเขาก็จะได้แบบไม่ต้องมีเชื้อรามาขังไว้ในใบไม้ของเราเนาะ เนี่ยเราต้องทำโคกเขาให้เกลี้ยงแบบนี้นะคะทุกคน หลังจากก่อนที่เราจะ มาคาดโคนหรือว่ายังไงเราก็ต้อง นี่ทุกคนเราก็ต้องทำแปลงของเราเนี่ย ก็ปกติเราจะตัดเอานะคะ แต่เราไม่มีเวลาเราก็ต้องพ่นยาฆ่าหญ้านะคะ ยาฆ่าหญ้านี่ก็พ่นได้จะเป็นในโคกหรือว่าอยู่ในแปลงทุเรียนนะคะ ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรทำไมตายดีจังเลย ก็เข้าไปดูในลิงก์เลยนะคะ จะทำไว้ที่ลิงก์เหมือนกันค่ะ เนี่ยหรือเข้าไปกดดูได้ ท่านจะสั่งซื้อยี่ห้อไหนแบบไหนก็แล้วแต่ท่านนะคะ เราจะทำไว้ใน ลิงก์ค่ะ อ้าวตัวน้อยวันนี้ก็มาทำงานกับแม่นะคะ นี่อันนี้ก็ที่ หลังนะคะปลายสวนนะคะ ทุกคน ทางนี้ ต้นเล็กกว่านะคะ เพราะว่า ทางนี้ดินก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ เวลาปลูกขึ้นเขาก็จะเติบโตช้าหน่อยหนึ่ง แต่ด้านหน้าที่เข้ามานะต้นเขาใหญ่ เนี่ยแปลงนี้เรามีประสบการณ์เยอะนะคะ ทุกคนมีประสบการณ์เยอะมากแปลงนี้ พอเราปลูกแล้วเราปรับปรุงดินไม่ได้ เนี่ย คืออย่างนี้ค่ะทุกคนเนี่ย ใบทุเรียนหนาอย่างเงี้ยเห็นไหม มันไม่แห้งค่ะเนี่ย เชื้อราเขาจะมาติดมาค้างไว้เนี่ยมันอยู่กับ รากเขาเนี่ยจะทำให้ ทุเรียนเราเป็นเชื้อรา เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาติดตามดูนะคะ ว่าแปลงนี้ เขาจะทำตังให้เราได้กี่ปี เอ้ย กี่ตังนะคะ นับตั้งแต่วันที่เราจะเก็บผลผลิตหรือว่าตั้งแต่เราปลูกนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ